Must แปลว่าต้องนะครับคำว่า have to ก็คือแปลว่าจำเป็นที่จะต้องทำแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ should แปลว่าควรนะครับมาดูการวิธีการใช้ สามคำนี้ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ must ใช้ในกรณีที่เราคิดว่าสิ่งนั้นจำเป็นต้องทำนะครับเป็นความคิดของเราเองที่คิดว่ามันจำเป็นต้องทำนะครับ มาดูตัวอย่างว่า I must do my homework now ก็แปลว่าผมต้องทำการบ้านของผมตอนนี้ หมายความว่าถ้าผมไม่ทำตอนนี้ผมอาจจะไม่ทันก็ได้ มันเป็นสิ่งที่สำคัญจำเป็นมากผมต้องทำแล้วก็ไม่มีใครบังคับให้ผมทำนะครับ ก็คือเป็นความคิดของผมเองว่าผมต้องทำการบ้านตอนนี้ถ้าทำถ้าทำช้ากว่านี้มันอาจจะส่งไม่ทันประมาณนี้นะครับ have to ใช้ในกรณีที่สถานการณ์เป็นตัวบังคับให้เราจำเป็นต้องทำนะครับเราอาจจะไม่อยากทำก็ได้ หรือว่าเป็นอาจจะเป็นกฎเป็นกฎหรือเป็นข้อบังคับอะไรสักอย่างนะครับ ยกตัวอย่างว่า I have to do my homework now ก็คือผมต้องหรือว่าผมจำเป็นต้องทำการบ้านในตอนนี้นะครับในประโยคนี้ก็คือผมไม่อาจจะไม่มีความสุขหรือไม่อยากจะทำการบ้าน แต่จะมีอะไรสักอย่างบังคับให้ผมทำนะครับ ยกตัวอย่างว่าครูครูอาจจะบังคับให้ว่าต้องส่งภายในวันนี้นะเราก็ต้องทำตอนนี้ หรือว่าพ่อแม่บังคับให้ลูกนะครับทำการบ้านนะครับลูกอาจจะไม่มีความสุขในการทำการบ้านก็ได้อย่างนั้นครับว่า have to นี้จะเป็นถูกบังคับให้ทำนะครับ แต่ถ้าถ้าเป็น must ถ้าเป็น must ก็คือไม่ได้บังคับเราได้เราตัดตัดสินใจเองเราคิดเองเราอยากจะทำเองนะครับนี่ความแตกต่างนิดนึงนะครับ วิธีการใช้ should ใช้ในการบอกว่าควรทำนะครับ หรือแนะนำให้ทำนะครับยกตัวอย่างว่า you should do your homework now ก็คือคุณควรทำการบ้านของคุณในตอนนี้นะครับ ดังนั้นคำว่า should เราจะใช้วิธีการแนะนำให้คนอื่นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับไม่ไม่เป็นการแบบบังคับนะครับ เป็นการแบบแนะนำแนะนำให้ทำแต่ว่า you should do your homework now ประมาณนี้นะครับดังนั้นถ้าเป็น must ก็เป็นเราเราคิดว่ามันสำคัญ เราเป็นความคิดของเราเอง เราคิดว่ามันสำคัญเราต้องทำนะครับ แต่ถ้าเป็น have to have to นี่คือบางสถานการณ์บางอย่างทำให้เราหรือว่าบังคับให้เราต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คนที่ทำอาจจะไม่มีความสุขในการทำก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น should เป็นการแนะนำหรือเป็นการแนะนำให้คนอื่นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ